สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้ก็อีกมื้อหนึ่งของวันหยุดนะจ๊ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาอยู่หลังบ้านนะคะ ทนการเรียกร้องของอลิสาบ่ไหวในการทำสระว่ายน้ำค่ะ เพราะนางบอกว่าข้างบ้านเขาเริ่มเฮ็ดแล้ว เฮาคือบ่เฮ็ดจักเทื่อ เพิ่นว่า นี่ มื้อนี้ก็มียำนะคะ ยำสำมะปิซีฟู้ดนะคะ ใส่ลงไปคนๆ ก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ การเฮ็ด เริ่มที่สิเฮ็ดสระว่ายน้ำก็บ่แม่นง่ายนะคะ ต้องใช้เวลาประกอบนะคะ นี่คนนี้อยากเล่นหลายก็ต้องคอยเฮ็ดซอยนะคะ บ่ซั้นบ่เฮ็ดจ้ะพี่น้อง นี่นางก็เลยขยันขันแข็งซอยจับซอยบายนะคะ ซอยประกอบ ดีใจหลายนะคะ เพราะว่าข้างบ้านเขาเริ่มลงน้ำแล้ว บ้านเจ้าของยังบ่ทันได้กางอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาทำความสะอาดซะก่อน เปิดน้ำล้างสายยาง ล้างอ่างสระว่ายน้ำ แล้วก็ปูผ้าพื้นรองนะคะ นี่เห็นบ่ อันนี้ก็เริ่มประกอบเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะหน้าร้อน ถ้าบ่ได้ไปไสก็ต้องใช้สระว่ายน้ำเป็นที่พึ่งนะคะ เพราะว่าอยู่เมืองนอกนี่ ถ้าร้อนก็ร้อนอีหลีค่ะพี่น้อง ร้อนตับแตก ร้อนแบบลมเย็นนะคะพี่น้อง ลมเย็นแต่ว่าเวลาอยู่กลางแดดนี่ไหม้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใกล้แสงพระอาทิตย์ อันนี้ก็ซอยกัน เป็นแฟมิลี่ดักมื้อหนึ่งนะคะ ที่ซอยกันตัดหญ้า รดน้ำต้นไม้ กางสระว่ายน้ำนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินนิดนึงนะคะ ตอนแลงก็สิออกไปหากินข้างนอกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดที่อยู่หยุดพร้อมกันค่ะพี่น้องค่ะ คุณพ่อคุณลูกก็ซอยกันจับกันบายนะคะ อันนี้ก็เมื่อก่อนน่ะวางไว้บนไอ้พื้นปูนนะคะ นี่พื้นปูนตรงนี้ค่ะ แต่บัดนี้มันเนื้อที่ใช้งานหม่องกินข้าวบ่มีค่ะพี่น้อง ก็เลยแบบว่าไปซื้อเต็นท์นะคะ ไปซื้อเต็นท์ผ้าปูพื้นก่อนนะคะ แล้วก็เอามาปูเทิงสนามหญ้านะคะ ปีนี้คิดว่าเวิ้งสนามหญ้าตรงนี้อาจสิหญ้าตายได้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยัง ตัดใจ ถ้าเกิดปีใดเฮาบ่ตั้งสระว่ายน้ำตรงนี้ก็ค่อยพรวนดินปลูกหญ้าใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็มื้อนี้ก็ใช้งานพื้นหญ้าตรงนี้ก่อนนะคะ เห็นด้วยความขะมักเขม้นขยันของนางบ่คะพี่น้องคะ ด้วยความอยากเล่นค่ะ นี่ อ่ะ ทำไป อยากเล่นน้ำก็ต้องซอยเหลือผู้ใหญ่นะคะ บ่ซั้นก็บ่ตั้งนะจ๊ะนี่ โอ้ย เครื่องบินก็มาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ช่วงนี้เครื่องบินน้อยสิมีตลอดค่ะ เพราะว่าพวกฝรั่งที่เขาแบบชอบการขี่เครื่องบิน เพิ่นก็สิซ้อมบิน ขี่เครื่องบินอยู่เรื่อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ พวกฝรั่งมีกะตังนะจ๊ะ อันนี้ของเฮาก็กำลังสิแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ซอยกันเบิดบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ย้อนสระว่ายน้ำคนน้อยอันเดียวนะ นี่เห็นบ่ พูดถึงว่าผู้ใหญ่บ่ค่อยลงเล่นปานใดดอกค่ะ ขี้คร้านเล่น เทิงมันเย็น อันนี้ก็สิติดตั้งแล้วก็สิเปิดน้ำใส่ค่ะพี่น้อง เปิดน้ำใส่แล้วก็สิใส่คลอรีน ลงไปนะคะ แล้วก็สิติดตั้งเครื่องฟอกน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ทั่วสิได้แต่ละอย่างใช้เวลามากเลยค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ มื้อนี้ก็มาติดตั้งสระว่ายน้ำด้วยกันจ้า